สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านกลับมาพบกับรายการรอบรู้กับมสธ.กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับสาระดีๆที่มาฝากวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของวิทยานิพนธ์ของนักศึกษามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชซึ่งได้รับรางวัลไปเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2558 นี่เองนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็ได้จัดงานการประชุมนำเสนอผลงานวิจัยระดับบัณฑิตศึกษาครั้งที่ 5 ณ ห้องประชุมใหญ่อาคารเฉลิมพระเกียรติของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับก็เป็นเรื่องรางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่นนะครับสำหรับวันนี้ซึ่งมีชื่อว่าการนำเครื่องมือการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่มาใช้ในหน่วยธุรกิจน้ำมันบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับแม้ฟังจากชื่อแล้วน่าสนใจมากๆทีเดียวท่านที่สนใจงานวิจัยเรื่องนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับซึ่งวิทยากรที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้นะครับก็เป็นนักศึกษาของสาขาวิชาวิทยาการจัดการนะครับคือคุณฟิลิป จิระประยุทธ์ครับสวัสดีครับคุณฟิลิปครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีคุณฟิลิปนะครับ
ครับผม
ที่ได้รับรางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่นทีเดียว
ครับ
นะครับวันนั้นเห็นบอกว่าจัดงานกันโอ้ยิ่งใหญ่มากๆเลย
ครับก็ยิ่งครับ
นะก็มีรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมาเป็นประธานแจกด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ รางวัลวันนั้นนะครับได้รับมาเนี่ยฮะรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ก็ก่อนอื่นนะครับก็คงต้องขอบคุณทางรองศาสตราจารย์ดรเทพศักดิ์บุญยรัตน์พันธ์นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาหลักเนี่ยที่ให้
ครับ
ข้อแนะนำต่างๆที่มีคุณค่าอย่างยิ่งเลยนะครับที่ทำให้ผลงานวิจัยเนี่ยออกมามีความสมบูรณ์ทั้งในแง่ของวิชาการและก็การประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็ยังมีทางรองศาสตราจารย์ดร จุมพลนะครับหนิมพานิชนะครับก็เป็นประธานคณะกรรมการสอบวิทยานิพนธ์นะครับ ที่เห็นว่าวิทยานิพนธ์เนี่ยเป็นวิทยานิพนธ์ที่มีความแตกต่างจากงานทั่วไปนะครับ งานวิจัยทั่วไปเพราะว่า เป็นงานที่ไม่ค่อยมีคนทำในลักษณะนี้นะเป็นงานวิจัยที่ไม่ค่อยมีคนทำนะครับ
อืม ครับ
รวมถึงทั้งตัวผมเองที่เข้าไป ทบทวนวรรณกรรมต่างๆเนี่ยนะครับเราก็เห็นได้ว่ามีงานวิจัยในลักษณะนี้ไม่มากนักจริงๆนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือรองศาสตราจารย์ดร สุรพรนะเส้นสลายนะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งท่านก็เป็นที่ปรึกษาร่วมเหมือนกันนะก็ให้ข้อแนะนำอะไรต่างๆที่มีประโยชน์มากทีเดียวนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็นความภาคภูมิใจที่เรียกว่า เป็นหนึ่งใน ความภูมิใจในชีวิตอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ฮะ
เพราะว่าสิ่งที่เราได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับแล้วก็พยายามที่จะทำผลงานวิจัยเนี่ยนะครับออกมาให้ดีนะครับ
ครับ
ที่สำคัญมากๆคือตอนที่เรียน coursework ช่วงแรกๆเนี่ยครับก็มีอาจารย์ท่านก็พูดบอกว่า
ฮะ
เราผลงานวิจัยมันมีผลต่อเรายังไงนะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งเลยก็บอกว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับจนกระทั่งแม้กระทั่งเรา ไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วก็ตามนะครับผลงานวิจัยก็ยังอยู่ในระบบ นะครับซึ่งถ้ามีผู้ที่เขาสนใจเข้ามาศึกษาเขาเปิดดู
ครับ
สิ่งเหล่านี้แล้วเห็นว่างานนี้เป็นงานที่มีคุณภาพมีคุณค่า เราก็ ยังคงมีความภาคภูมิใจอยู่ได้ตลอดนะครับ
ฮะ
นั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเราควรจะต้องตั้งใจนะครับแล้วก็ทำให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่ ช่วงเวลาและกำลังความสามารถของเรานะอย่างเต็มที่นะครับ
ครับแหมเห็นด้วยนะเพราะว่าในยุค Information Age เนี่ยนะฮะเครื่องมือต่างๆเนี่ยหรือว่าเรื่องราวต่างๆความดีเนี่ยมันปรากฏอยู่ในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศนะ
ครับใช่ครับ
นะฮะก็เป็นเรื่องเป็นราวที่น่าสนใจ
ครับผม
นะครับ ในเรื่องของการเขาเรียกว่าข้อมูลส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวันนี้ก็อยากจะรู้จักเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับคุณฟิลิปได้กรุณาแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมครับว่าหน้าที่การงานตอนนี้ประกอบอาชีพอะไร
ครับ นะครับ ปัจจุบันนะครับก็เป็นหัวหน้าทีมอยู่ที่ฝ่ายบริหารคุณภาพองค์กรนะครับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับก็เพิ่งได้รับมอบหมายมีการโยกย้ายงานนะครับมาเมื่อวันที่1สิงหา2558ก็คือปีนี้นะครับแล้วก็ได้รับ
ฮะ
งานที่หลักก็คือเรื่องของการเป็นที่ปรึกษานะครับตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติรวมถึงการเป็นงานในเรื่องของการตรวจประเมินระบบการบริหารจัดการของปตท.นะครับตามเกณฑ์ของเขาเรียกเกณฑ์ของเซปาก็คือเกณฑ์ที่ คณะกรรมสำนักงานคณะกรรมการนโยบาย รัฐวิสาหกิจเนี่ย
ฮะ
ได้กำกับดูแลปตท.ในฐานะที่เป็นรัฐวิสาหกิจ นะครับก็เลยออกเกณฑ์ขึ้นมากำกับดูแลเรานะครับผมก็มีหน้าที่เข้าไปตรวจประเมินตรงนั้นด้วยนะครับแต่ว่าในช่วงที่ได้ทำวิทยานิพนธ์ตรงนี้นะครับ
ฮะ
ตอนที่ระหว่างเรียนเนี่ยตอนนั้นก็อยู่เป็นพนักงานบริหารความปลอดภัยแล้วก็อาชีวนามัยอาวุโสนะครับก็ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมนะครับ ที่รับผิดชอบงานเกี่ยวกับเรื่องของระบบการบริหารจัดการด้านคุณภาพความปลอดภัย อาชีวนามัยและก็สิ่งแวดล้อมของหน่วยธุรกิจน้ำมัน นะครับ ก็ลักษณะงานก็จะเป็นงานที่ปรึกษาเหมือนกันนะครับก็คือ
ฮะ
ให้คำปรึกษาในการจัดทำระบบ ที่ปตท.เรียกว่า QSHE นะครับ QSHE
อืม คิวชี
ครับ QSHE นะครับครับผม
นะ ฮะ ก็ดูจากที่เล่านะเรื่องของประสบการณ์นี้ก็หล่อหลอมนะทำให้ได้หัวข้อทำให้ได้เรื่องราวต่างๆมาทำวิทยานิพนธ์จนได้รับรางวัลในที่สุด
ครับ ครับผม
ถ้าพูดถึงเรื่องของวิทยานิพนธ์เรื่องนี้นะครับจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยก็คือเรามองเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องของหน่วยงานปตท.ด้วย
ครับ ครับ
นะครับน่าจะมีปัญหาซึ่งเราอาจจะโยงจากปัญหามาสู่งานวิจัยเรื่องนี้หรือเปล่า
ในส่วนที่จริงๆแล้ว ที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสงานทางด้านนี้โดยตรงนะครับเราก็เห็นว่า มีความ เห็นว่าปตทเนี่ยรวมถึงหน่วยธุรกิจน้ำมันของเราเนี่ยได้รับรางวัลต่างๆมากมายเลย
ครับ
ซึ่งผมในฐานะที่อยู่ในหน่วยที่วางระบบเรื่องการบริหารจัดการนะครับเกี่ยวกับเครื่องมือการบริหารจัดการใหม่ๆตรงนี้ครับเราก็เห็นว่าเครื่องมือการบริหารจัดการที่เป็นสากลหรือที่องค์กรในระดับสากลเขานำมาใช้เนี่ยปตทก็นำมาใช้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ
ฮะ
เยอะมากเลยนะครับมันก็น่าจะส่งผลต่อความสำเร็จของปตทซึ่งเราได้รับรางวัลทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับสากลมากมายนะยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องของ การติดในเรื่องของ Fortune Top 5 เอ้ย Top 500 นะครับก็ตั้งแต่ปี
ครับ
2500 ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น 2547 นะครับเป็นต้นมานะครับ
ฮะ
แล้วก็ จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในFortune 100 แล้วนะครับซึ่งนั่นก็แสดงถึงแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยบริษัทของประเทศไทยที่เข้าไป อยู่ในอันดับตรงนั้นนะครับรวมถึงเรายังได้รางวัลในเรื่องของรางวัลคุณภาพ เขาเรียกรางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศหรือ Thailand Quality Class นะครับจากสำนักงานรางวัลคุณภาพแห่งชาติอีกด้วยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายเช่นรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นนะครับเรื่องของรางวัลทางด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดี
ครับ
รางวัลทางด้านการ แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยนะครับ รวมถึงพวกTrusted Brand เนี่ยครับก็รางวัลเหล่านี้ก็ทำให้ผมสนใจว่าเอ๊ะการที่เรานำเครื่องมือการบริหารจัดการสมัยใหม่เนี่ยนะครับ
ฮะ
มาประยุกต์ใช้นะครับก็ น่าจะมีผลส่งผลต่อความสำเร็จตรงนี้นะครับก็เลยเข้าไปศึกษาดูซิว่า เครื่องมือการบริหารจัดการหลักๆที่เรานำมาใช้เนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างแล้วเครื่องมือเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
น่าจะส่งผลต่อความสำเร็จของปตทยังไง
อืม
นะครับก็เลยมีการศึกษาเรื่องนี้นะครับ
อ๋อนะถือว่าเป็น best practice นะไม่ได้เป็นปัญหาที่ว่าส่วนใหญ่เราจะไต่หรือจับจากปัญหาแล้วก็สาวไปถึงงานที่เราจะทำ
ครับ ครับ ครับผม
ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะเพื่อตีแล้วก็นำมาเผยแพร่
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ถ้าพูดถึงคำนะ keyword ในงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยก็มีเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้คุณฟิลิปบอกว่าเป็นเรื่องของการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่
ครับ ครับ
ผมพูดยังไงกันแล้วกัน
ครับ
ลองขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือในปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าการบริหารจัดการภาครัฐเนี่ยจริงๆเรามีจุดมุ่งหมายใช่ไหมครับเพื่อที่จะคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนแล้วก็สังคมโดยรวมนะครับรวมถึงการสร้างไม่ว่าจะเป็นความเป็นธรรมหรือความเสมอภาคก็แล้วแต่นะครับ
ฮะ
แต่การที่จะไปถึงจุดมุ่งหมายตรงนั้นได้เนี่ยมันต้องมีเครื่องมือการบริหารจัดการ ที่ทันสมัย นะครับที่เน้นในเรื่องของทั้งประสิทธิภาพประสิทธิผลแล้วก็เรื่องถึงคุณภาพของการบริการด้วยนะครับเราก็ การบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่เนี่ยก็ได้มีการประยุกต์ใช้นะเครื่องมือจากการบริหารจัดการในภาคเอกชนหรือภาคธุรกิจเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้นะครับมากขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องยังไงก็ต้องคำนึงถึงวัตถุประสงค์หลักของการบริหารจัดการภาครัฐก็คือเรื่องของการคำนึงถึงผลประโยชน์โดยรวมของประเทศชาติ นะครับประชาชนแล้วก็สังคมโดยรวมด้วยนะครับไม่ได้มุ่งเน้นที่ผลกำไรเพียงอย่างเดียวนะครับ
อา อืมนะครับไม่มุ่งเน้นผลกำไร
ครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จริงๆก็เป็นกลยุทธ์หลักของตัวบริษัทปตท.เองด้วยนะครับที่เราให้ความสำคัญ3ด้าน ด้านแรกก็คือเรื่องของ HPO ก็คือ High Performance Organization
ครับ
เราต้องเป็นองค์กรที่มีสมรรถนะที่เป็นเลิศนะครับ แล้วก็ประการที่2คือเราต้องมี CG ก็คือเราต้องมีการกำกับดูแลกิจการที่ดี
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นบริษัทหรือเป็นองค์กรที่ดีของสังคม แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือเรื่องของการต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของ
อืม
Corporate Social Responsibility หรือ CSR นั่นเองนะครับ
อ๋อครับ
ครับผม
ครับแหมเรื่อง CSR เนี่ยสมัยนี้ต้องทำนะ
ครับผม
เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับองค์กรนะครับ
ครับ
ทีนี้ย้อนกลับมาที่วัตถุประสงค์นิดหนึ่งนะครับงานชิ้นนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ลึกๆเนี่ยต้องการให้ทราบอะไร
คือก็วัตถุประสงค์หลักก็จะมีอยู่5ประการด้วยกันนะครับ
ครับ
ประการแรกเลยก็คือเรื่องของการศึกษาระดับความสำเร็จ ในการนำเครื่องมือการบริหารจัดการภาครัฐแนวใหม่นะครับมาประยุกต์ใช้ในหน่วยธุรกิจน้ำมัน นะครับของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับประการที่2ก็คือการศึกษาเรื่องของความแตกต่างนะครับของความคิดเห็นของบุคลากรนะครับในหน่วยธุรกิจน้ำมันนะครับ ที่มีผลต่อความสำเร็จในการประยุกต์ใช้ ในการนำเครื่องมือการบริหารจัดการภาครัฐใหม่มาประยุกต์ใช้ในหน่วยธุรกิจน้ำมัน นะครับแล้วก็ประการที่3ก็คือไปศึกษาดูว่าเครื่องมือการบริหารจัดการที่ปตท.นำมาใช้ทั่วทั้งองค์กรเนี่ยนะครับซึ่งมีอยู่4กลุ่มเนี่ยนะครับกลุ่มแรกก็คือเป็นเรื่องของการจัดการเชิงกลยุทธ์กลุ่มที่2ก็เป็นในเรื่องของการ บริหารคุณภาพความปลอดภัยอาชีวนามัยและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นงานที่ผมดูแลโดยตรงนะครับ
อืออื ม
แล้วก็กลุ่มงานที่3คือเป็นเรื่องของการบริหารระบบสารสนเทศเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับแล้วก็ประการที่4นะครับก็คือเรื่องของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งทั้ง4ระบบตรงนี้นะครับเราก็มีการนำไปประยุกต์ใช้ทั่วทั้งองค์กร ของหน่วยธุรกิจน้ำมันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ คิดว่าเป็นสิ่งที่น่าศึกษานะครับ แล้วก็เราก็ยังมีการศึกษาเรื่องของจุดแข็งจุดอ่อนนะครับโอกาสแล้วก็อุปสรรคในการประยุกต์นำเครื่องมือการบริหารจัดการภาครัฐใหม่มาประยุกต์ใช้ในหน่วยธุรกิจน้ำมันเช่นกันนะครับรวมถึงข้อสุดท้ายคือ
อืม
ก็ต้องมีข้อเสนอแนะ
อา
นะครับ
ครับ
เราก็ต้องมีข้อเสนอแนะ จากผลงานวิจัยตรงนี้จากความคิดเห็นของเรานะครับจาก แนวคิดทฤษฎีนะครับหลักการต่างๆรวมถึงประสบการณ์ที่เรามีนะครับก็จะต้องสังเคราะห์ออกมาเป็นแนวคิดที่เราจะให้ข้อแนะนำกับองค์กรของเราได้ในการที่จะพัฒนาองค์กรซึ่ง
ครับ
มีพันธกิจหลัก ของปตท.คือการสร้างความมั่นคงด้านการพลังงานให้กับประเทศของเรานะครับ
อืมครับน่าสนใจนะเมื่อกี้เท่าที่ฟังนะก็มีเอา SWOT analysis มาจับด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือข้อเสนอแนะต้องมี
ครับ
นะครับผมถามลึกลงไปในรายละเอียดนะครับอยากจะถามแบบไม่ต้องลงในของระเบียบวิธีวิจัยมากก็ได้
ครับ
อยากให้พูดถึงเรื่องของการวิจัยเชิงคุณภาพหรือปริมาณยังไงบ้างครับ
อ๋อโอเค การวิจัยนี้ก็จะเป็นการวิจัยเชิงสำรวจ
ครับ
นะครับสำรวจความคิดเห็นนะครับของผู้บริหารและพนักงานนะครับก็จะมีทั้งในเชิงของ เชิงคุณภาพเชิงปริมาณนำแล้วก็เชิงคุณภาพ
นำก่อน
ก็เป็นส่วนเพิ่มเติม
อ๋อทั้งสองส่วนเลย
ทั้งสองส่วนนะครับโดยในส่วนของการวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยเราก็มีการสัมภาษณ์นะครับ ผู้บริหารระดับสูงนะครับ
ฮะ
ก็ตั้งแต่ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลายนะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจน้ำมัน แล้วก็ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่แล้วก็ระดับผู้จัดการฝ่ายรวมทั้งหมดเนี่ย11 คน ก็เป็นการสัมภาษณ์เชิงลึกกับผู้บริหารที่ ของปตท.ซึ่งมีประสบการณ์ในการที่จะประยุกต์ใช้เครื่องมือต่างๆที่ได้กล่าวมาตรงนี้นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยในแบบสอบถามเราก็ยังมีแบบสอบถามปลายเปิด
อืม
ซึ่งเป็นช่องทางให้กับบุคลากรของปตท.เองได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันนะครับแล้วก็ได้มีการ รวบรวมข้อมูลนะครับจัดกลุ่ม นะครับแล้วก็ สรุปสังเคราะห์ออกมานะครับเป็นผลการวิจัยนะครับในภาพในเชิงของคุณภาพด้วย นะครับ
นะครับมีหลายท่านเนี่ยก็คือจะมองเห็นสิ่งที่องค์การตัวเองเป็นอยู่แล้วก็ตัวเองเข้าไปทำแต่ถ้าหากว่าเป็นคนนอกล่ะครับแล้วคิดว่าจะทำอะไรกับหน่วยงานนี้กับปตทเนี่ยจะสามารถเข้าไปแตะได้หรือเปล่าหรือว่าจะมีโอกาสเข้าไปทำได้ยังไงหรือเปล่าลองแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
ครับ หมายถึงเข้าไปใน
เข้าไปศึกษาเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่างที่คุณฟิลิปทำเนี่ยครับมีโอกาสไหมครับ
ครับ อ๋อ คือจริงๆตรงนี้ปตท.เราเองเปิดกว้างอยู่แล้วครับแล้วก็เราก็สนับสนุนเรื่องของการศึกษาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยินดีเพราะว่าปัจจุบันปตท.ก็
อาครับ
เป็นองค์กรที่เปิดให้มีการศึกษาดูงาน อย่างมากอยู่แล้วนะครับ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นถ้าระบบพื้นฐานก็ระบบ5ส นะครับระบบที่พัฒนาขึ้นมาหน่อยก็เป็นระบบเรื่องของ ISO 9001 นะครับหรือระบบการบริหารจัดการ QT ที่ได้อธิบายไปนะครับ
ฮะ
ตรงนี้ก็เป็น รวมถึง การนำเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ TQA นะครับ Thailand Quality Award เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในองค์กรเราก็ได้มีการเปิดกว้างให้เข้ามาศึกษาดูงานได้อย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ รวมถึงถ้าต้องการวิทยากรเข้าไปช่วยให้ความรู้นะครับ หรือว่าแชร์ประสบการณ์กันก็ยินดีอยู่แล้วนะครับตรงนี้ครับ
ครับก็สรุปว่าไม่ได้ห่วงปิดกั้นความรู้ใดๆนะ
ครับผม
อาครับมาถึงเรื่องของผลนะครับผลการทดลองนะครับก็เรียกว่าผลของการวิจัยนี้ก็แล้วกันนะผมติดคำว่าทดลองนะ
ครับ ครับ
ถามหน่อยว่า งานชิ้นนี้เนี่ยมีจุดเด่นยังไงผลอะไรที่น่าพอใจมาก
คือ ทั้ง ทั้ง 5 วัตถุประสงค์ของงานวิจัยเนี่ยนะครับเราก็มีคำตอบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระดับความสำเร็จในการนำเครื่องมือการบริหารจัดการภาครัฐใหม่มาประยุกต์ใช้ในหน่วยธุรกิจน้ำมันเนี่ยก็พบว่ามันมากกว่า
ครับ
80% นั่นก็คือถือว่าอยู่ในระดับที่สูงเลย
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความแตกต่างนะของความคิดเห็นของพนักงานหรือบุคลากรในแต่ละสายงานของหน่วยธุรกิจน้ำมันเนี่ยก็เห็นตรงกัน นะครับว่าเรา เห็นไม่แตกต่างกันเลยเห็นตรงกันว่าเรามีความประสบความสำเร็จในการนำเครื่องมือการบริหารจัดการมาประยุกต์ใช้ ในหน่วยธุรกิจน้ำมันนะครับ รวมถึงในเรื่องของ เครื่องมือการบริหารจัดการที่เรา นำมากำหนดเป็นตัวแปรต้นเนี่ยนะครับ เราหรือตัวแปรอิสระเนี่ยเราก็เห็นได้ว่ามีเรื่องของการบริหารทรัพยากร มนุษย์นะครับ
ฮะ
ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญแล้วก็อธิบายความผันแปรต่อความสำเร็จของหน่วยธุรกิจน้ำมันเนี่ยได้ถึง ร้อยละน่าจะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณร้อยละ 79.4 นะครับ
ครับ อืม
ได้ถึงร้อยละ 79.4 ใช่ครับนะครับแล้วก็ในเรื่องของการบริหาร คุณภาพความปลอดภัยอาชีวนามัยและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็อธิบายได้ถึงร้อยละ 4.1 การจัดการเชิงกลยุทธ์ก็น้อยหน่อย
อืม
0.3 นะครับแต่ว่าในมุมนี้ผมก็ได้มีการอภิปรายไว้ใน วิทยานิพนธ์ตรงนี้ด้วยว่า กลุ่มที่เรามีการสำรวจนะครับความคิดเห็นตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มพนักงาน
ครับ
นะครับกับผู้บริหารระดับต้น นะครับเพราะฉะนั้นมุมมองที่ออกมาตรงนี้ครับจำนวนตัวอย่างก็ทั้งหมด313ตัวอย่างนะครับซึ่งเราก็เห็นได้ว่า เป็นมุมมองของผู้ปฏิบัติซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม
เขาก็จะมองเห็นว่าสิ่งที่กระทบต่อเขาเนี่ยโดยตรงก็คือเรื่องของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ นะครับแล้วก็เรื่องของ QC ก็คือเรื่องของตัวคุณภาพตัวความปลอดภัยของตัวเขาเองความปลอดภัยขององค์กรตัวอาชีวอนามัยของตัวเขาเองนะครับแล้วรวมถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยกระทบกับตัวเขาเอง พอสมควรนะครับในเรื่องของการจัดการเชิงกลยุทธ์อาจจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวจากพนักงานนิดนึง
อะฮะ
นะครับแต่ถ้าเรามาดูในมุมมองของผู้บริหารก็จะมีมุมมองว่าการจัดการเชิงกลยุทธ์เนี่ย มีผลต่อความสำเร็จสูงเหมือนกัน
อื
เนี่ยครับนี่ก็เป็นสิ่งที่
ม
ได้อภิปรายไว้ในผลการวิจัยครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วส่วนในเรื่องของข้อเสนอแนะล่ะครับมีข้อเสนอแนะอะไรดีๆที่วันนี้อยากมาบอกในรายการของเราบ้าง
ครับ ครับก็ ข้อเสนอที่
ที่พบ
ได้พบออกมานะครับจากการทำวิจัยก็ข้อแรกเลยก็คือเราเห็นว่าการบริหารทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญ มากนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าทุกองค์กรก็ต้องมีความสำคัญเช่นกันนะครับ
ฮะ
ก็ ผมก็คิดว่าในการบริหารจัดการในการบริหารทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเราจะต้องมีการบริหารที่ครอบคลุมทุกองค์ประกอบ
อืม
นะครับตั้งแต่เรารับพนักงานเข้า
ฮะ
นะครับจนกระทั่ง พัฒนาเขานะครับจนกระทั่ง ดูการเติบโตของเขาพัฒนาการเติบโตของเขาจนกระทั่ง จะรักษาเขาไว้ยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายคือเมื่อเขาออกไปแล้วเนี่ยเขาจะมีชีวิตที่ดี ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเราก็อาจจะต้อง เน้นไปที่เรื่องของการบริหารทรัพยากรบนพื้นฐานของเขาเรียกว่า competency หรือสมรรถนะนั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายๆคือ
ฮะ
มนุษย์ทุกคนหรือบุคลากรทุกคนสามารถพัฒนาได้
ครับ
นะเราก็ต้องมีความเชื่อตรงนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย การทำตรงนี้ก็ต้องสอดคล้องหรือเอาไปกำหนดเป็นกลยุทธ์ขององค์กรด้วยเช่นกัน เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยกลยุทธ์เนี่ยนะครับก็คือนั่นก็
อืม
การที่มีการกำหนดกลยุทธ์นั่นคือการที่ผู้บริหารระดับสูงให้ความสำคัญ นะซึ่งตรงนี้เราทางผมเองก็ได้มีโอกาสได้นำเรียนทางผู้บริหารระดับสูงนะครับซึ่งท่านก็ได้เห็นด้วยในประเด็นนี้แล้วก็ได้มีการ
ครับ
เซตทีมขึ้นมาเพื่อที่จะมีการดำเนินการในส่วนนี้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับครับ ส่วน ประการที่2ก็คือเรื่องของเนื่องจากปตท.เราเองนะครับได้มีการนำเครื่องมือการบริหารจัดการภาครัฐใหม่มาใช้หลากหลายมากตามที่ได้เรียนในช่วงต้นนะครับว่า
ครับ
เอกชนเขาใช้ยังไง เราก็เอามาใช้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นISO
อืม
9001 นะครับ ISO 14001 มก.หรือ TIS 18001 นะครับรวมถึง TQA นะครับ TPM
อา
นะครับเรื่องของ KM Knowledge Management นะครับ
ครับ
โอ้มากมายนะครับมากมายมากก็ การที่เรานำเครื่องมือการบริหารจัดการ มาใช้มากมายเนี่ยมันก็มีประเด็นอุปสรรคเกิดขึ้นเหมือนกันก็ทำให้เกิดความสับสนนะครับหรืออาจจะมีความซ้ำซ้อนในบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นการที่ปตท.ของเราเนี่ยจะเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพสูงได้เนี่ยเราควรที่จะต้องมีการ ออกแบบหรือจัดทำระบบการบริหารจัดการที่เป็นลักษณะเฉพาะ
อืม
ของปตท.เอง
ครับ
นะครับแล้วก็มีลักษณะโดดเด่นของตัวเราเองนะที่เราเรียกว่า PTT Way นะครับหรือ การบริหารจัดการตามวิถีของปตท.
ครับ
วิธีการทำยังไงนะครับที่ได้เสนอไปก็คือว่าเราก็ต้องมีการดูนะครับนำ ข้อกำหนดต่างๆของระบบการบริหารจัดการต่างๆที่เรานำมาประยุกต์ใช้เนี่ยอะไรที่ดีนะครับแล้วเหมาะกับองค์กรเขาเรียกว่าเหมาะกับบริบทขององค์กรของเรานะครับไม่จำเป็นจะต้องเอาทุกเรื่อง
เออ อืมประโยชน์องค์กร ครับ
มาทำทั้งหมดเราก็เลือกเรื่องที่ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องที่มีประโยชน์มาใช้เรื่องไหนที่ซ้ำซ้อนเราก็ทำให้เป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
นะครับเรื่องไหนที่ดูแล้วเกินความจำเป็นจากองค์กรเราหรือไม่จำเป็นเราก็ ไม่ต้องนำมาใช้ก็ได้นะครับเราก็ต้องพยายามดีไซน์หรือออกแบบระบบตรงนี้ให้เป็นระบบการบริหารจัดการของปตท.ให้ได้และเป็นระบบเดียว และอันนี้ก็เป็นมีกลยุทธ์หรือ ขององค์กรได้ออกมาแล้วนะครับจากการที่ได้นำเสนอแนวคิดตรงนี้นะครับก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแล
ครับ
นะครับ ในการที่จะทำระบบตรงนี้ขึ้นมานะครับในปัจจุบันนะครับแล้วก็ประการที่3ก็คือเป็นเรื่องของ
อืม
เราจะมีการจัดการเชิงกลยุทธ์ยังไงนะครับในการพัฒนานะครับ ของปตท.เองเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีการมาทบทวน
ครับ
Key Performance Indicator หรือ KPI นั่นเองว่า
อา
อะไรที่เป็นตัววัดสำคัญจริงๆ
อืม
เป็นตัววัดที่ส่งผลต่อผลประกอบการของเราจริงๆ
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ดูแค่เรื่องของผลประกอบการอย่างเดียวมันยังมีมุมอื่นเช่นเรื่องการพัฒนาบุคลากรนะการเรียนรู้และการเติบโตนะครับตามหลักของ Balanced Scorecard ทั้ง4 Perspective นะครับ
ครับ
มีเรื่องการเงินนะครับมีเรื่องของกระบวนการภายในนะครับมีเรื่องของ การพัฒนา การเรียนรู้การเติบโตของบุคลากรนะครับก็สิ่งเหล่านี้ก็ต้อง balance
ฮะ
ทำยังไงให้องค์กรมีการบริหารจัดการที่สมดุลได้นะครับ มีผลกำไรมากเก่งแต่ไม่มีคนรักก็คงไม่มีประโยชน์อะไรนะครับตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ประการสุดท้ายคือที่สำคัญมากคือเรื่องของเราต้องมีการสร้างเขาเรียกว่า share value ก็คือค่านิยมร่วมกันการที่เราจะนำระบบอะไรก็แล้วแต่มาประยุกต์ใช้ในองค์กรเนี่ยสิ่งสำคัญประการแรกคือเราต้องให้ความรู้กับเขาก่อน
ฮะ
ให้มีความรู้ว่ามีประโยชน์อย่างไรนะครับแล้วเขาก็จะเมื่อเขาเห็นประโยชน์แล้วเนี่ยเขาก็อยากจะทำ นะครับแล้วก็อยากจะนำเครื่องมือเหล่านั้นเนี่ยมาพัฒนางานของตัวเขาเองแล้วก็มาพัฒนางานของหน่วยงานและองค์กร ของปตท.ต่อไปนะครับ
แหมนะครับ
อันนี้ก็เป็นแนวความคิดหลักๆทั้ง4ข้อที่เป็นข้อเสนอแนะนะครับ
อ๋อเยี่ยมมากนะครับในที่สุดเรื่องของผลงานนี้ก็ได้ทำมาเป็นรูปมาทำนะฮะโดยปตท.ก็รับเอาไปทำต่อนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก่อนจากกันวันนี้นะครับให้คุณฟิลิปได้ฝากทิ้งท้ายกันแล้วกันว่าหากจะต่อยอดงานวิจัยชิ้นนี้จะทำยังไงดีครับ
ครับ ก็อยากจะเน้น2ประเด็นแล้วกันนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นประเด็นที่มีความสำคัญมากในทั้งภาคธุรกิจและภาครัฐด้วยนะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะครับ หรือทรัพยากรมนุษย์เนี่ยซึ่ง เราควรจะมาศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่าเราควรจะทำยังไงให้การบริหารทรัพยากรมนุษย์เนี่ยมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เกิดผลได้จริงในการพัฒนาคนให้มีศักยภาพที่สูงขึ้นจริงนะครับ
ฮะ
กับประการที่2เลยก็คือในเรื่องของการที่บริษัทชั้นนำนะครับหรือบริษัทใหญ่ๆก็แล้วแต่ที่เรามีการนำเครื่องมือการบริหารจัดการหลายๆอย่างมาใช้เนี่ยผมก็เชื่อว่าน่าจะมีประเด็นปัญหาอุปสรรคคล้ายๆกันนะครับเราก็ควรที่จะมีการออกแบบนะครับ ให้มีระบบการบริหารจัดการเป็นของตนเองนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเครื่องมือการบริหารจัดการอะไรใหม่ๆมาเราก็ตามเขาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่มีระบบการบริหารจัดการที่เป็นของตัวเองอย่างปตท.อนาคตก็อาจจะเรียกว่าเป็น
อืม
PT Management System นะครับตามวิถีปตท.ก็คือ PT Way
ฮะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการดูให้ครอบคลุมนะครับสิ่งที่ดีจากเครื่องมือต่างๆนะครับและเหมาะสมกับบริบทขององค์กร นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเกิดความคล่องตัวและไม่ต้องตาม
อืม
นะครับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเราต้องนำการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้ได้นะครับแล้วถ้าเรามีศักยภาพที่สูงกว่านั้นเราก็จะนำการเปลี่ยนแปลงได้แล้วอาจจะเป็น role model ในเรื่องของระบบการบริหารจัดการระบบการบริหารจัดการตรงนี้ให้กับองค์กรอื่นๆได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยที่อยากจะฝากทาง ผู้วิจัยทุกท่านนะครับ
ครับ
ว่าในการทำวิทยานิพนธ์เนี่ยนะครับหรืออาจจะสูงกว่านั้นก็คือดุษฎีนิพนธ์เนี่ยนะครับ
ฮะ
ผมคิดว่าถ้าเราจะต้อง ให้ความสำคัญกับเรื่องคุณภาพของงานวิจัย
อืม
มากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ได้เรียนในตอนต้นแล้วนะครับว่าคุณภาพของงานวิจัยเนี่ยมันจะอยู่กับเราตลอดอะ
อา
ถ้าคนอื่นเขามาดูนะถ้าเราทำไม่ดีเขาก็ ใช่ไหมครับ ไม่พอใจแต่ว่าถ้าเราทำได้ดีเขาก็จะชื่นชม และนั่นก็คือจะเป็นการที่แสดงถึงคุณค่าที่มีต่อตัวเราเองด้วย แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว แล้วรวมถึงคุณค่าต่อสังคมแล้วก็ประเทศชาติโดยรวมได้นะครับ
ครับก็เป็นข้อคิดดีๆนะเรื่องคนเอ่ยนะเรื่องบริบทองค์กรเอ่ยแล้วก็เรื่องคุณภาพอย่าลืม
ครับ ครับ
นะฮะก็ได้สาระมากมายทีเดียวครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมสนใจงานวิจัยเรื่องนี้ก็อย่าลืมติดต่อไปตามที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้ได้เลยครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณฟิลิปจิรประยุทธ์นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับทางรายการต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ